ญาติ ยกองค์ตึก ตามตำรวจภูธรเมืองสุโขทัยนำข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองตำรวจบ้านมาเพื่อทำพิธีปล่อยแถวลบกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือก
ด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง ได้มีการประกาศคณะกรรมการเลือกตั้งเรื่องการกำหนดให้มีการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล การกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยจึงได้มี โดยมีการบูรณาการกำลังจากทุกภาคส่วน เข้าเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน กองไปในพื้นที่ รอรับการปล่อยแถวในครั้งนี้จำนวน สามร้อย
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุโขทัย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย สมิตจังหวัดสุโขทัยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย เรื่องข้าราชการตำรวจระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลในวันนี้ จาก คำกล่าวรายงาน สำนักงาน โดยมีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือก
มือลง ตามระเบียบพัก
สำหรับวันนี้มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคันนะคะ ต่อด้วย
ตรวจรถยนต์นะครับของเมืองสุโขทัยของ อำเภอศรีนคร บ้านสวน เมืองบางขลัง ท่าฉนวนสวรรคโลกเมืองเก่านะครับ
ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ตำรวจทางหลวง กองกำกับการหกกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ะสภ.กาญจนาค่ะ ตั้งด่านทางไหนนะคะ แล้วก็ ค่ะ ค่ะสุดท้ายด้วยรถของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ สรรพสามิตด้วยนะคะ